เลยนะใส่กูเลยเลี้ยวเลยโอ้ผ่านเลย
คบคบกันมานานไม่ยอมให้ชนะ รักแร้ชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักและเธอจนกันหอใจ ทำใจว่าเราจะต้องผ่าน
ว่าจริงๆแล้ว
แซงไปเป็นเดือน
ตาว่าฉัน โอ้ยใจแม่มันขัดเออเอาก็บอกว่ากันเนาะ
ไม่ไหนต้อง
มักก็จะคือเพลงของอันคุณศิรินท่านยากก่อนนั่นล่ะ
ว่าได้ได้
ถ้าถึงเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอก
เออเขาก็หลอกเรื่อยไป <laughs> เออเห็นจะได้เกิดมามันชอบใครหลอกเห็นจะเลย
แต่ว่าปกตินิสัยผู้ชายมักคนง่ายโดยเฉพาะบ่าวหลอดละเนี่ยครับมัก
บอก
เห็นผู้ใดบ่ได้มักโลดจักเป็นแนวใด
แต่ว่าไม่ยิ่งนี่เสียเปรียบผู้ชายเด้อ่า
เสียเปรียบจังไหนเนาะ
เสียเปรียบแล้วคันผู้ชายอ้วนเนี่ยพันว่าโอ้ยหุ่นอาเซียพันว่า คันไม่ยิ่งอ้วนเลยไปบางหุ่นปานองค์มังกรปานฮิปโปแท้พันว่าอ๋อ เอาอีเลย
แมนแมนแมน
คันผู้ชายเจ้าสู้เนี่ยพันปุ้ยขุนแผนเนาะมึงเหรอวะเออแต่คันไม่ยิ่งเจ้าสู้อีโมล่าพันว่าเออมันเสียเปรียบตรงนี้เลย คันผู้ชายเนี่ย อ่าคันผู้ชายขี่ทีเนี่ยมันเอ้ยเท่านี้แล้วประหยัดเพื่อลูกเพื่อเมียพันว่าคันไม่ยิ่งขี่ทีเนี่ยพันว่าอีได้ห้านี่โง่แท้พันว่าเออมันเลยเสียเปรียบตลอดได้เดี๋ยวนี้ไม่ยิ่งเสียเปรียบผู้ชาย
เจ้าพ่อหอคุณครับเรือสิบปีไพ่เจ้าพ่อหอคุณเด้อขันมาเลยลงไปจุดปล่อยกรรมการจุดปล่อยเพิ่นเอิ้นโตแล้วสิบนาที
เจ้าพ่อหอคุณบ่ท่านได้ไปบอก
ครับบ่ได้ไปจักอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เออ อันเจ้าพ่อหอคุณนี่เป็นเรือบ้านใหญ่ บ่จัก
อันผู้มาสมัครนี่เพิ่นอยู่หนองญาตินี่ล่ะมาสมัคร
อ๋ออยู่หนองญาติเท่านี้
แต่ว่าตัวเรือนี่เพิ่นบ่บอก
แต่ตัวเรือนี่จักสิไปเอามาตาใส
ครับ
จักย่อมนาย่อมตามาตาใสเจ้าพ่อหอคุณขึ้นไปโดยด่วนเทวดาในร่องน้ำที่สองเทวดาสองอืมเทวดาและกะเทพพนมสิงห์เจ้าปู่สอง และก็สาวบ้านแต้สาวบ้านแต้อันนี้นี่เลือดจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเล่า
ครับ
สาวบ้านแต้ขี่รถจักรยานในสมัยตะกี้อ่า อ่า เลือดเจ้าพ่อหอคุณนะครับขอความกรุณาไปยังจุดไปโดยด่วนนะครับ เอ่อเรือทาง อันผู้ถือป้ายบอกยกบอกหยัง เวลาแลนนั่นก็ให้แลนเลาะฟังแน่อย่าไปกวนทั้งพุ่นอ่า มาเลาะใกล้ๆนี่
อันเฮือสีปีพายเด้อให้ลงไปจุดปล่อยให้หมดเด้อคณะกรรมการน่ะจุดปล่อยเพื่อนเอิ้นโตบ่ได้แล้ว
บอก
ให้ไปร่วมกันอยุพุ่นไปกองกันอยุพุ่นละ
แมน
บัดนี้ปล่อยมันจะปล่อยมาเป็นชุดเป็นชุดไปเลยนะครับ บ่ได้มาแล้ว
เอาละครับบรรดาไปรับแฟนเลือดอยู่ในขอบสนามและก็อยู่ทั้งบ้านตอนนี้เจ้าพ่อหอคุณในร่องน้ำที่หนึ่งบ่ได้มาเหลือแต่เทวดาสองกับเทพพนมสิงห์เจ้าปู่สองและกระสาวบ้านแต่จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเราลุกขึ้นมาเชียร์กันเรือสามลำแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทะยานออกมาแล้วเอาเลยครับปูหอยปูปลาหลีกไปหลีกไปนะครับทะยานออกมาสาวบ้านแต่สาวบ้านแต่ได้เปรียบนิดตามมาด้วยนะครับเทวดาสองเทวดาสองพยายามจะเร่งเหมือนกันเร่งขึ้นมาสุดๆเหมือนกันสาวบ้านแต่น้ำโยบรรดาไปรับแฟนเรือเทพพนมสิงห์เจ้าปู่สองเทพพนมสิงห์เจ้าปู่สองกระดานหัวเรือเวงไปเวงมานายทายเอาไปอยู่เพราะว่าลูกไพ่นะครับกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่อัดเข้าไป